เย่เฉินเคยรู้สึกว่าอาจเป็นเรื่องยากที่จะหาที่อยู่เฉพาะของคนตายในบรรทัดห้าสี่เจ็ด เหตุผลเป็นเพราะองค์กรลึกลับควบคุมคนตายอย่างแน่นหนาไม่อนุญาตให้คนตายรับรู้เวลาที่ถูกต้องหรือปล่อยให้พวกเขารู้สึกถึงแสงอุณหภูมิเสียงและการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลของโลกภายนอก ดังนั้น ดับเบิลยู ซิกิจึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอาศัยอยู่ในทวีปใดในเจ็ดทวีปนับประสาอะไรกับว่าเขาอยู่ในเขตร้อนหรือเขตหนาว แม้แต่ปากที่มีชีวิตเพียงปากเดียวก็ไม่สามารถหาเบาะแสที่สำคัญใดๆได้และหากคนนอกยังต้องการค้นหาที่นี่ฉันเกรงว่ามันจะเป็นไปไม่ได้มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามลี่ยาลิงพบเบาะแสที่องค์กรลึกลับไม่สามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำ แผ่นดินไหวสึนามิไต้ฝุ่นซึ่งแต่ละแห่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทรงพลังหากบังเกอร์ที่แข็งแกร่งยังสามารถแยกไต้ฝุ่นและสึนามิได้แม้แต่บังเกอร์ที่แข็งแกร่งก็ไม่สามารถแยกแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่เกิดจากแผ่นดินไหวได้ คนตายที่ถูกคุมขังอยู่ในเงามืดหรือในป้อมปราการใต้ดินบางประเภทอาจไม่สามารถรับรู้แสงแดดและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเสียงและอุณหภูมิที่แท้จริงของโลกภายนอก นอกแต่เมื่อเกิดแผ่นดินไหวไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ใต้ดินหรือในถ้ำลึกแค่ไหนก็ต้องรู้สึกอะไรบางอย่าง ยิ่งไปกว่านั้นแผ่นดินไหวรุนแรงไม่บ่อยนักและหากเกิดขึ้นพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีไทม์ไลน์ที่แม่นยำมากเพื่อให้สามารถตัดสินการประมาณคร่าวๆได้ดังนั้นตราบใดที่เบาะแสค่อนข้างสอดคล้องกันความน่าจะเป็นสามารถสอดคล้องกันได้ อย่างไรก็ตามลี่ยาลิงไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกินไปเขาพูดกับเย่เชนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอาจารย์เย่หนุ่มปากที่มีชีวิตที่คุณกล่าวถึงเป็นเบาะแสเดียวที่สามารถพบได้ในปัจจุบันและเกี่ยวข้องกับองค์กรลึกลับนั้นหากคุณสามารถหาสถานีของพวกเขาได้ซัมเรจอก็เป็นไปได้ที่จะหาเบาะแสขององค์กรลึกลับที่อยู่เบื้องหลังแต่ถ้าฉันไม่พบสถานีของพวกเขาหรือหากพวกเขาอพยพทหารที่ตายแล้วกลุ่มนี้เมื่อฉันพบมันฉันก็กลัวว่าเบาะแสจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์หลังจากทั้งหมดภารกิจของทหารที่ตายแล้วชุดสุดท้ายล้มเหลวอย่างสมบูรณ์บางทีองค์กรลึกลับนั้นอาจย้ายคนตายทั้งหมดไปที่อื่นด้วยความรอบคอบ เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างจริงจังฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะไม่อพยพลองคิดดูสิทำไมพวกเขาถึงใช้พลังงานมากเพื่อซ่อนสถานีนี้และแม้แต่ใช้ความพยายามของพวกเขาเพื่อปิดกั้นการรับรู้ของทหารที่ตายแล้วเหล่านี้มันเป็นเพราะเว็บไซต์ดังกล่าวมีไซต์สร้างและบำรุงรักษาในเวลาและค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ง่ายดังนั้นพวกเขาจึงมั่นใจได้ว่าทหารที่ตายแล้วที่ส่งไปปฏิบัติภารกิจไม่รู้ว่าพวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหนดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลวและถูกจับพวกเขาไม่สามารถให้ข้อมูลที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับสถานีได้ หลี่เหยาหลินพยักหน้าและพูดว่าถ้าเป็นกรณีนี้มันจะดีที่สุดที่อยู่อาศัยของคนตายจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากสมาชิกหลักขององค์กรนี้ตราบใดที่คุณสามารถหาสถานีนี้ได้คุณสามารถติดตามเถาวัลย์และค้นหาเส้นเลือดขององค์กรลึกลับนี้ได้ เขาพูดเขาเงยหน้าขึ้นมองเย่เฉินและถามว่าอาจารย์เย่ด้วยประสบการณ์หลายปีของฉันในฐานะตำรวจฉันได้สรุปความจริงนิรันดร์นั่นคือการติดต่อซึ่งกันและกันเสมอ เย่เฉินพูดเบาๆว่าสารวัตรหลี่อาจขยายและพูดคุยด้วย หลี่เหยาหลินกล่าวว่าการดูภาพยนตร์ตำรวจและโจรมากเกินไปจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตำรวจดูเหมือนจะสามารถพบกันได้เสมอโดยที่อาชญากรไม่รู้ตัวและควบคุมอีกฝ่ายอย่างแน่นหนาจนกว่าพวกเขาจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แต่อาชญากรประเภทนั้นค่อนข้างต่ำมีอาชญากร ไอ คิว สูงจำนวนไม่น้อยที่มีกลิ่นที่ละเอียดอ่อนมากและเมื่อเราเพิ่งพบเบาะแสของเขาและล็อกตัวตนของเขาเขาก็ค้นพบเราแล้วและเมื่อถึงเวลาที่เราพยายามขุดลึกลงไปในเบาะแสอีกฝ่ายก็หายตัวไปนานแล้ว องค์กรที่คุณกำลังพูดถึงนั้นทรงพลังมากและเมื่อฉันเริ่มติดต่อพวกเขาจริงๆก็มีแนวโน้มว่าพวกเขาจะพบฉันด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนี่ไม่ใช่ตำรวจที่จับอาชญากรตำรวจจับอาชญากรภายใต้สถานการณ์ปกติผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดคือไม่มีอะไรมากไปกว่าคนที่วิ่งหนีและไม่ถูกจับแต่ความแข็งแกร่งขององค์กรลึกลับนี้แข็งแกร่งกว่าฉันมากอาจจะแข็งแกร่งกว่าคุณเมื่อเราติดต่อกับพวกเขาสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะไม่สามารถควบคุมได้และเราอาจได้สัมผัสกับพวกเขาด้วยโซ่อำ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ลี่ยาลิงกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอาจารย์หนุ่มเย่ฉันบอกคุณเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะฉันกลัวความตายหรือล่าถอยหลังจากทั้งหมดชีวิตของฉันได้รับการช่วยเหลือจากคุณภรรยาและลูกๆของฉันสามารถมีได้ในวันนี้ขอบคุณคุณแม้ว่าฉันจะตายมันไม่สำคัญฉันแค่หวังว่าคุณจะสามารถเตรียมตัวล่วงหน้าในมือข้างหนึ่งปกป้องตัวเองในทางกลับกันถ้าคุณทำได้โปรดพยายามปกป้องครอบครัวของฉัน เย่เฉินเงียบไปครู่หนึ่งและพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมสารวัตรหลี่สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือการทำงานกับ ไฟว์ โฟร์ เซเว่น ใช้ทักษะวิชาชีพของคุณข้อมูลภัยพิบัติทางธรรมชาติในมือของคุณและความทรงจำของ ไฟว์ โฟร์ เซเว่น ในสถานะที่ไม่มีการติดต่อก่อนอื่นให้ล็อกตำแหน่งงอของอีกฝ่ายหากคุณต้องการติดต่อจริงๆฉันจะออกไปข้างนอกโดยที่คุณไม่ต้องเสี่ยง หลี่เหยาหลินรีบอธิบายว่านายน้อยเย่ฉันไม่กลัวที่จะเสี่ยง เย่เฉินพยักหน้าฉันรู้ว่าฉันไม่สงสัยในความกล้าของคุณแต่อย่างที่คุณเพิ่งพูดการติดต่อนั้นเหมือนกันเพื่อความรอบคอบหากคุณต้องการติดต่อจริงๆฉันจะติดต่ออย่างปลอดภัยก็ว่าที่คุณติดต่อดังนั้นคุณต้องตรวจสอบในระยะแรกเท่านั้นและฉันจะตัดสินใจส่วนที่เหลือ จุดประสงค์ของหลี่เหยาหลินคือเพื่อเตือนเย่เฉินว่าเขาต้องระมัดระวังและระมัดระวังระมัดระวังและระมัดระวัง เมื่อเห็นว่าเย่เฉินยอมรับคำแนะนำของเขาหลี่เหยาหลินก็โล่งใจเช่นกันและพูดว่าอาจารย์เย่หนุ่มเนื่องจากเป็นกรณีนี้แล้วฉันก็ไม่ต้องกังวลและฉันจะบอกคุณทันทีที่ฉันก้าวหน้า จุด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  ตอนกลางคืน เมื่อเย่เฉินขับรถกลับไปที่พรอวิเดนซ์หลี่ยาหลินก็ขึ้นเครื่องบินเวอร์จินแอตแลนติกไปยังเบรุตซึ่งเป็นเมืองหลวงของเลบานอนผ่านลอนดอน หลังจากเที่ยวบิน สิบสอง ชั่วโมงหลังจากเครื่องบินลงจอดในเบรุตแวนโพจุงได้พาเขาไปที่ฐานของวัดวันลองในซีเรียโดยเฮลิคอปเตอร์เป็นการส่วนตัว ก่อนกลับเนื่องจากกองทุนโครงสร้างพื้นฐานที่อุดมสมบูรณ์มากของวันลองฮอลล์ฐานปัจจุบันจึงมีรูปแบบพื้นฐานอยู่แล้ว คนงานจำนวนมากจากทั่วตะวันออกกลางทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในสถานที่ก่อสร้างขนาดใหญ่แห่งนี้และเครื่องจักรกลหนักระดับไฮเอนด์ต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างฐานสามารถเห็นได้เกือบเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วเท่านั้น เมื่อหลี่เหยาหลินเห็นเครนทุกพื้นที่ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ตันของไลเบหลายตัวยกกังหันลมขึ้นรอบฐานของวอนลองเดียนด้วยตาของเขาเองเขาก็ตกตะลึง เขาถามแวนโพจุงโดยไม่รู้ตัว วัดหลอดวานกังหันลมเหล่านี้ยังเป็นของวอนลองเดียนด้วยหรือไม่ แวนโพจุงพยักหน้าและกล่าวด้วยรอยยิ้มมีหลายแหล่งไฟฟ้าในวัดวอนลองพลังงานลมเป็นเพียงหนึ่งในนั้นไม่ไกลจากภูเขาเราได้ลงทุนในจำนวนมากขอองค์การผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ในระหว่างวันพลังงานลมในเวลากลางคืนไม่เพียงพอที่จะมีอุปทานอย่างเป็นทางการของซีเรียและเมื่อการผลิตไฟฟ้าอยู่ในสถานที่โดยทั่วไปมันจะลงทุนในการก่อสร้างสถานีฐานเก็บพลังงานขนาดใหญ่นอกจากนี้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันในฝั่งซีเรียถูกขโมยโดยสหรัฐอเมริกาและรัฐบาลซีเรียยังไม่ได้รับค่าเล็กน้อยดังนั้นพวกเขาจึงมีแผนที่จะให้ใบอนุญาตการทำเหมืองแก่เราจากนั้นเราสามารถสำรวจและสกัดน้ำมันด้วยตัวเองแล้วลงทุนในโรงกลั่นและโรงไฟฟ้าน้ำมัน หลี่เหยาหลิงตกใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้และโพล่งออกมาการต่อสู้ครั้งนี้ใหญ่เกินไป แวนโพจุงพูดเบาๆ นายเย่จัดให้เขาขอให้ฉันสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นฐานถาวรดังนั้นการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานจะต้องเตรียมด้วยมือจำนวนมากและนายเย่ได้ให้เงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์ดังนั้นเราจึงวางแผนที่จะลงทุนเพิ่มและแลกเปลี่ยนเงินสำหรับเวลา หลี่เหยาหลิงอดไม่ได้ที่จะอุทานว่าอาจารย์เย่หนุ่มทำสิ่งต่างๆอย่างไม่เห็นแก่ตัวจริงๆหากฐานนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์มันอาจสามารถแข่งขันกับองค์กรลึกลับนั้นได้ เขาพูดแล้วรีบถามว่ายังไงก็ตามพระเจ้าแห่งหมื่นฮอนปากที่มีชีวิตที่นายน้อยเย่พูดตอนนี้อยู่ที่ไหน แวนโพจุนกล่าวว่า ห้าสี่เจ็ด อยู่ในพื้นที่หลักที่มีระดับสูงสุดของความลับสารวัตรหลี่โปรดมากับฉัน ภายใต้การนำของแวนโพจูหลี่เหยาหลินมาถึงพื้นที่หลักที่หอว่านหลงอยู่ที่นี่ พื้นที่หลักที่เรียกว่าเป็นพื้นที่กลางสี่ตารางกิโลเมตรในใจกลางของฐานวันลองเดียน แม้ว่าไซต์จะยังไม่แล้วเสร็จแต่ก็มีการสร้างกำแพงสูงในพื้นที่หลักและภายในกำแพงสูงมีอาคารกรอบจำนวนมากที่มีความสูงต่างกัน อาคารประเภทกรอบเหล่านี้เป็นหน่วยอาคารโมดูล่าทั้งหมดที่ซื้อโดยวอนลองเดียนจากหัวเกียร์และหลังจากการก่อตัวอย่างรวดเร็วพวกเขาสามารถนำไปใช้ในเวลาที่สั้นที่สุด อย่างไรก็ตามอาคารเหล่านี้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวและเมื่อฐานถาวรเสร็จสมบูรณ์อาคารเหล่านี้จะค่อยๆรื้อถอนและเลิกใช้ แวนโพจุงพาลี่ยาลินไปที่อาคารหกชั้นในเวลานี้ภายในอาคารการตกแต่งอย่างรวดเร็วได้สิ้นสุดลงแม้ว่าด้านนอกจะยังคงเป็นสถานที่ก่อสร้างที่ร้อนแรงแต่โดยทั่วไปไม่มีร่องรอยขององค์การก่อสร้างภายใน ไม่กี่นาทีต่อมาหลี่เหยาหลินอยู่ที่ชั้นบนสุดของอาคารนี้และเห็น ดับเบิลยู สี่เจ็ด ซึ่งสูญเสียมือและเท้าของเขา ในช่วงเวลานี้ ดับเบิลยู ซิกิกลายเป็นไกด์ทางยุทธวิธีของหอมังกรหมื่นตัวแม้ว่าเขาจะไม่มีมือและเท้าแต่เขาก็ยังคงสอนการก่อตัวต่างๆที่เขาเชี่ยวชาญเมื่อเขาเป็นทหารที่ตายไปแล้วดังนั้นทหารของหอมังกรหมื่นตัวจึงดูเหมือนจะเปิดประตูสู่โลกใหม่และเชี่ยวชาญกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อศึกษาวิธีการถอดรหัสยุทธวิธีของทหารที่ตายแล้วเหล่านี้กองทัพแวนโปได้จัดเจ้าหน้าที่ระดับสูงจำนวนหนึ่งของหอมังกรหมื่นคนเพื่อศึกษาวิธียับยั้งยุทธวิธีของทหารที่ตายแล้วร่วมกับ ดับเบิลยู ซิกิ และเพื่อให้แน่ใจว่าความลับของวิลซิกิจะไม่รั่วไหลอาคารนี้มีเพียงตึกสูงที่แท้จริงของหอมังกรหมื่นตัวเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะก้าวต่อไปและวิลซิกิเองก็ไม่เคยออกจากอาคารนี้ไปครึ่งก้าว ในเวลานี้ห้าสี่เจ็ดกำลังสื่อสารกับอาจารย์หลายคนของวอนลองฮอลเพื่อหารือเกี่ยวกับยุทธวิธีแวนโพจุงเชิญคนอื่นๆออกมาแล้วเชิญลี่ยลิงเข้ามาและพูดกับห้าสี่เจ็ดลิตเติ้ลห้านี่คือสารวัตรหลี่ที่ได้รับเชิญจากนายเย่เขาอยู่ที่นี่เพื่อตรวจสอบองค์กรลึกลับที่อยู่เบื้องหลังคุณฉันหวังว่าคุณจะร่วมมือกับสารวัตรหลี่ได้ดีและอธิบายข้อมูลทั้งหมดที่คุณรู้จักกับสารวัตรหลี่อย่างชัดเจน เมื่อ ดับเบิลยู ซิกิเห็นลี่ยลิงทั้งคนก็ตกใจราวกับว่าเขาเห็นผี เขาไม่เคยได้ยินชื่อของลี่ยลินและเขาไม่ทราบที่มาและภูมิหลังของเขาแต่เขาจำใบหน้าของลี่ยลินได้และจำได้ว่าเมื่อเขาไปลอบสังหารครอบครัวแอนเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกสิ่งแรกที่เขาเห็นคือลี่ยลินนี้ต่อหน้าเขา ในเวลานั้นเขายังเป็นคนแรกที่ยิงใส่หลี่เหยาหลิน ดังนั้นเขาจึงรู้ดีว่าหลี่เหยาหลินถูกยิงกี่นัดในเวลานั้นและเขาสามารถสรุปได้ว่าหลี่เหยาหลินไม่มีโอกาสรอดชีวิตเลย ด้วยเหตุนี้เมื่อเขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยและไม่คุ้นเคยของลี่ยลินคนทั้งคนของเขาจึงกระพือปีกจนสุดขีด หลี่เหยาหลินรู้ด้วยว่าบุคคลนี้เป็นผู้ร้ายที่เกือบจะฆ่าเขาตั้งแต่แรกแต่เขาไม่โกรธแต่ยิ้มเล็กน้อยเมื่อมองดูรูปลักษณ์ที่ประหลาดใจของคุณคุณควรจำฉันได้ใช่ไหม ห้าสี่เจ็ดกลัวและอดไม่ได้ที่จะพูดว่า นี่ เป็นไปได้อย่างไร แล้วชายคนนั้นในขณะนั้น นั่นคือคุณ หลี่เหยาหลิงยิ้มอย่างเฉยเมยและพูดว่า ถ้าคนที่คุณกำลังพูดถึงคือคนที่ถูกตีเข้าไปในรังของแตนโดยคุณที่ประตูลิฟต์ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าเป็นฉัน แต่ แต่นี่ไม่ใช่เหตุผล ดับเบิลยู ซิกิพูดอย่างสงสัย คุณถูกยิงหลายครั้งในเวลานั้นและร่างกายของคุณเสียชีวิตในเวลานั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยชีวิตคุณ หลี่เหยาหลิงพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง เดิมทีฉันต้องตายแต่โชคดีที่มีนายเย่ดังนั้นฉันจึงมีชีวิตอยู่อีกครั้ง นายเย่ จู่ๆ ดับเบิลยู ซิกิก็จำความแข็งแกร่งที่น่าตกใจของเย่เชนได้และเย่เฉินสามารถทำลายพิษที่เขาสบายใจมานานกว่า สามสิบ ปีด้วยนิ้วมือของเขา จากนั้นเขาก็นึกถึงรูปร่างหน้าตาของลี่ยลิงเมื่อเขาถูกยิงหลายสิบครั้งจนจบ และเขายังชื่นชมร่างทั้งห้าของเย่เชนในใจของเขาด้วย ดังนั้นเขาจึงละอายใจมากและพูดว่า สารวัตรหลี่ฉันโกรธเคืองมากในตอนแรกและฉันขอการให้อภัยจากคุณ หลี่เหยาหลิงพยักหน้าและพูดอย่างเฉยเมย คุณกำลังทำตามคำสั่งด้วยซึ่งเข้าใจได้ ดับเบิลยู ซิกิถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรีบพูดว่า สารวัตรหลี่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรตราบใดที่ฉันรู้ฉันจะรู้ทุกอย่างและพูดทุกอย่าง ไฟโฟเซเว่นเกลียดองค์กรที่ควบคุมโชคชะตาของตัวเองมานานแล้ว และยังหวังว่าเย่เฉินจะสามารถหาที่อยู่อาศัยของทหารที่ตายไปแล้วของเขาเอง และช่วยเหลือภรรยาลูกๆและครอบครัวของเขาได้ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาจึงร่วมมือกับหลี่หยาหลิงอย่างแน่นอน หลี่เหยาหลิงพยักหน้าและปราศจากเรื่องไร้สาระมากเกินไปเขาตรงไปที่ประเด็น งานเร่งด่วนที่สุดในขณะนี้คือการค้นหาที่ตั้งของสถานีของคุณบนแผนที่ก่อนหน้านี้ฉันสงสัยว่าคุณมีเบาะแสที่มีค่าที่จะแบ่งปันกับฉันหรือไม่ ดับเบิลยู ซิกิส่ายหัวและพูดว่าอย่าซ่อนตัวจากคุณสารวัตรหลี่ฉันคิดถึงปัญหานี้มาตลอดแต่องค์กรระมัดระวังมากเกินไปและไม่ยอมให้ฉันทิ้งข้อมูลที่มีค่าใดๆไว้ หลี่เหยาหลิงยิ้มเล็กน้อยหยิบโต๊ะภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ที่เขาหวีออกมาและถามเขาว่านายที่ห้าคุณอายุเท่าไหร่ในปีนี้ ห้าสี่เจ็ดรีบพูดว่ากลับไปที่สารวัตรหลี่ฉันน่าจะอายุระหว่าง สามสิบหกถึงสามสิบแปด ปีในปีนี้ หลี่เหยาหลิงถามอย่างสงสัยคุณใช้อะไรในการคำนวณอายุของคุณ ไฟโฟเซเว่นอธิบายว่าภายในคนตายมีปฏิทินที่บันทึกอย่างเงียบๆและเราบันทึกเวลาโดยประมาณตามตารางเวลาของเราเองแต่เนื่องจากไม่มีมาตรฐานอ้างอิงที่แน่นอนจึงยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง หลี่เหยาหลิงพยักหน้าและพูดว่าจากนั้นเราจะนับตามอายุ สามสิบแปด เขาพูดเขาแยกแยะภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ในช่วง สามสิบห้า ปีที่ผ่านมาดูรายการและถามว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงครั้งสุดท้ายที่คุณออกจากสถานีสถานีของคุณถูกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ไม่ครับ ดับเบิลยู ซิกิตอบว่า สถานที่ที่ฉันเกิดเป็นป้อมปราการใต้ดินที่ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนหรือลึกแค่ไหนและฉันไม่ได้อพยพมาหลายปีแล้ว หลี่เหยาหลิงถามอีกครั้ง แล้วในความทรงจำของคุณเคยมีแผ่นดินไหวที่รุนแรงมากหรือไม่ แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ดับเบิลยู ซิกิคิดอยู่พักหนึ่งและพูดว่ามีแผ่นดินไหวที่ค่อนข้างแรง แต่เป็นเวลาหลายปีแล้ว หลายปี หลี่เหยาหลิงถามอีกครั้ง กี่ปีแล้ว ดับเบิลยู ซิกิขมวดคิ้วและคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า ประมาณ ยี่สิบ ปีแต่ไทม์ไลน์ของฉันอาจมีการเบี่ยงเบนไปจากความเป็นจริงและความแตกต่างระหว่างบวกและลบคือภายใน สอง ปี หลี่เหยาหลินพยักหน้าเหยียดมือออกเพื่อข้ามประเทศจีนปี สองพันแปด สองพันสิบเอ็ด ญี่ปุ่นและหลายรายการที่ใกล้เคียงกับไทม์ไลน์แล้วพูดว่า ด้วยวิธีนี้คุณสามารถแยกพื้นที่โดยรอบของญี่ปุ่นรวมถึงภาคกลางและตะวันตกเฉียงใต้ของจีนได้ เขาเห็นการเข้ามาของอินโดนีเซียในปี สองพันสี่ และถามว่าคุณรู้สึกเข้มแข็งกับแผ่นดินไหวที่คุณจำได้หรือไม่ ดับเบิลยู ซิกิพูดโดยไม่คิด มันแข็งแกร่งมากและยังสร้างความเสียหายอย่างมากต่อสถานีของเราในเวลานั้นและบางคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ดวงตาของลี่ยาลินสว่างขึ้นและเขาพูดด้วยความตื่นเต้น อาจเป็นสึนามิอินโดนีเซียปี สองพันสี่ เขาพูดเอาแผนที่ออกมาพบตำแหน่งงอของแหล่งที่มาของสึนามิอินโดนีเซียบนนั้นและพึมพำ แหล่งที่มาในเวลานั้นในอินโดนีเซียตะวันตกหลายประเทศและภูมิภาครู้สึกถึงแผ่นดินไหว แต่ความรู้สึกแผ่นดินไหวของคุณค่อนข้างแรงมันควรจะอยู่รอบๆมหาสมุทรอินเดียแอร์และมันอาจจะอยู่ในอินโดนีเซีย อย่างไรก็ตามในปี สองพันสาม เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด เจ็ด หรือสูงกว่าในฮอกไกโดและหมู่เกาะโซโลมอนในญี่ปุ่น และในปี สองพันห้า มีแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด แมกนิจูดในปากีสถานและไทม์ไลน์ของคุณไม่แม่นยำพอ มีแนวโน้มที่จะเบี่ยงเบนที่นี่ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขามองไปที่ ดับเบิลยู ซิกิและถามว่าคุณมีเบาะแสอื่นๆเกี่ยวกับแผ่นดินไหวครั้งนั้นหรือไม่ เบาะแสอื่นๆ ดับเบิลยู ซิกิเงียบไปครู่หนึ่งส่ายหัวและพูดว่าไม่มีเงื่อนงำแม้ว่าแผ่นดินไหวจะน่ากลัวกว่าแต่ท้ายที่สุดก็ไม่มีใครตายดังนั้นเราจึงไม่ได้ไปไกลเกินไปในใจของเรา หลี่เหยาหลิงดูแผนที่และถามว่าถ้าแผ่นดินไหวที่คุณกำลังพูดถึงคือสึนามิครั้งใหญ่ในอินโดนีเซียคุณอาศัยอยู่ใต้ดินมีอุบัติเหตุการซึมผ่านของน้ำหลังจากแผ่นดินไหวหรือไม่ น้ำซึมผ่านได้ ดับเบิลยู ซิกิไตร่ตรองครู่หนึ่งทันใดนั้นก็จำอะไรบางอย่างได้และโพล่งออกมาในเวลานั้นมีอุบัติเหตุการซึมผ่านของน้ำและทั้งสถานีเต็มไปด้วยน้ำนิ่งอย่างน้อย ยี่สิบ เซนติเมตรและต่อมาน้ำนิ่งก็ถูกสูบออกไปโดยปั๊ม เมื่อลี่ยาลินได้ยินสิ่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามเขาอย่างตื่นเต้น น้ำเค็มไหม